เปิดฉากมาเจอนำพาก่อนใครเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เช้านี้เปิดฉากมาก็นำพา เจอนำพาก่อนใครค่ะ เพราะว่านางยังอยู่ห้องนอนกับแม่อยู่ เดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมาเล่นของเขาคนเดียวเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เอาสตูลออกไปแล้วสตูลนางอยู่ไหนนางไปอยู่ที่หน้าบ้านกับแม่ทองมานะคะ แม่กิ่งให้ไปนั่งรับลมชมวิวสลับขั้วกันกับกลุ่มบุญช่วยแล้วก็ทองพูน ช่วงเวลาเช้าๆก็จะให้เป็นสตูลกับแม่ทองมาออกค่ะ นั่งอยู่หน้าบ้านข้างล่างโน่นนะคะ เหลือแต่นำพาอยู่ในห้อง เมื่อกี้เขาวิ่งวิ่งเล่นของเขานะคะทีนี้ก็มานั่ง นั่งเฝ้าแม่ใช่ไหมลูก นั่งเข้าเฝ้าแม่ค่ะ สวยขึ้นทุกวันค่ะสวยขึ้นทุกวันเขา ไปจะออกจากห้องได้ยัง จะออกจากห้องได้ยังลูก ฮะ ไปลูกไป เราลงข้างล่างกันแล้วนะ นำพาลงข้างล่างแล้วนะคะลูก เอ๊ะทำไมล่ะ ฮะ แต่ตอนที่เช้ามืดแม่กิ่งก็เอาเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ พาเขาออกไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเขาเข้ามาเล่นข้างในต่อ ส่วนคนอื่นๆก็แอะแอะอยู่หน้าห้องนั่นนะคะรอแม่อยู่หน้าห้อง เดี๋ยวแม่ก็ออกไปแล้วลูกเดี๋ยวแม่ก็ออกไปแล้วนะ เสียงใครเสียงท้องอิน ใช่ไหมแอะแอะน่ะ เดี๋ยวให้พี่นำพากินน้ำก่อนลูกให้พี่นำพากินน้ำก่อนนะ อะตุนตุนคนสวย ตุนตุนอยู่ตรงนี้นะคะ ตุนตุนไปเที่ยวหน้าบ้านมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นคิวของ พี่บุญช่วยค่ะ ใช่ไหมลูกสลับสับเปลี่ยนกัน ลูกสาวลูกสาว นี่ อ่ะจ้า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 ทำไมอะลูกฮะนำชัยนำชัยอย่าแกล้งแม่ แม่ทองเพิ่มสวยแล้วค่ะลูก สวยแล้วคนสวยของเราอีกคนนึงนะคะ เด็กๆก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมตะมุตะมิส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมนะคะในทุกๆวัน แล้วก็แม่ทองมาอันนี้แม่ทองมา นำชัยครับ แล้วข้างบนนี่ใครนี่ทองอินครับ อ่ะพี่สายพี่สายลูกพี่สายง่วงนอนเหรอลูก สายฟ้านะคะ ส่วนคนนี้ใคร ทองอ้นกับทองแท้ทองแท่งอยู่ในกรง แม่ให้ออกมาแล้วนะคะแต่ว่าเกเรคนโน้นคนนี้ก็เลยต้องให้กลับเข้าไปใหม่ เป็นอะไรที่วุ่นวายมากออกจากกรงแล้วก็ไปเกเรเลยนะคะ นี่ อ่ะนำชัยจะกระโดดเกาะขาแม่อยู่นี่แหละฮะนำชัยจะกระโดดเกาะขาแม่นะคะ นี่แต่ละคนมุมใครมุมมันเลย เด็กๆตระกูลทองก็จะแบบนี้ค่ะส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC นี่ นี่ ฮะ ตามแม่ไม่ห่างเขา แล้วคนสวยล่ะลูกหืม คนสวยนั่งคิดอะไร นั่งคิดอะไรตูนตูน <coughs> เหมือนจะง่วงนอนอยู่นะคะแต่ยังไม่นอนดูตานางแล้วมันจะปลือๆเพราะว่าอะไรเพราะว่านางตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตอนตีไหนไม่รู้ลุกมาแล้วก็มานวดให้แม่ แม่ก็พลอยตื่นไปด้วย แล้วพออีกสักพักหนึ่งแม่ก็เลยเอาออกมานอกห้องให้นางออกมาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอสักประมาณช่วง6 โมงมั้ง6 โมง 7 โมงก็เลยให้เขาออกมาเล่นหน้าบ้าน กับแม่ทองมา สำหรับสตูล เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งขออนุญาตพ่อพ่อแม่ลงขายสินค้านะคะ ขายเสื้อผ้าขายน้ำมันพิมพิลา แล้วก็ผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าถุงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทรายแมวของเราหมดแล้วจริงๆค่ะ ทรายแมวหมดแล้วจริงๆหมดเกลี้ยงเลยจริงๆพ่อพ่อแม่ท่านใดเมตตาก็สนับสนุน ทรายแมวให้กับเด็กๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าทรายแมวค่ะแล้วก็หรือสนับสนุนสั่งซื้อสินค้าของแม่กิ่งได้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นค่าทรายแมวให้กับพวกเขาเนาะ อย่างที่แม่กิ่งบอกนั่นแหละ ค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆ ไหนจะซื้อถุงพลาสติก ถุงพลาสติกที่ต้องใส่อื้อใส่ฉี่พวกเขาใส่อื้อเขาเนี่ยค่ะ <coughs> ทั้งถุงดำทั้งถุงก๊อบแก๊ปแล้วก็กระดาษทิชชู่ แล้วก็อีกเยอะแยะจิปาถะค่ะที่มันต้องเป็นรายจ่ายทั้งนั้น น่าสนใจ แล้วก็ทรายแมวเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องหารายได้เพิ่ม ยังไงก็เมตตาพวกเราก็สนับสนุนสั่งสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ หรือสนับสนุนสมทบทุนมาได้ค่ะ พวกเรายินดีน้อมรับทุกอย่างค่ะ เพราะว่าบ้านเราใช้เวลาใช้เยอะเนาะเพราะว่ามันเยอะเยอะตัวมีบางท่านที่เข้ามาใหม่ๆอย่าแกล้งน้องลูกไม่เอาไม่เอาทองมณีไม่แกล้งน้องนะลูก แกล้งทองอ้น อันนี้ก็ยับเยิน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกาวตุ๊กแกมันน่าจะเสื่อมๆค่ะมันก็เลยหลุดง่ายๆแต่แม่กิ่งจะหามาติดใหม่นะคะ ลู่วิ่งเดี๋ยวแม่กิ่งจะหากาวตุ๊กแกมาติดเพิ่มขึ้นไป ก็รู้แหละทุกท่านเนาะตอนนี้ก็ลำบากกันเพราะว่าบ้านเราทั้งเหตุการณ์ไม่ปกติ สู้รบกันทั้ง น้ำก็ท่วม แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ เราก็มีลูกๆท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้บ้านเรามีเท่าไหร่คือมี49ชีวิตนะคะ ที่แม่กิ่งได้ดูแลพวกเขาอยู่49ชีวิต ยังไงก็ขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่ FC สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ ของใหม่ที่จะไปเอามาก็ยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปเอาของใหม่มาค่ะก็ต้องระบายขายของเก่าให้หมดก่อนเนาะ พอจะได้มีทุนแล้วก็ทุกครั้งบางที มีบางท่านสั่งของมา พอได้มาก็เนี่ยค่ะ ได้มาก็เอามาซื้อทรายแมวซื้อโน่นซื้อนี่ <coughs> ทรายแมวมันก็ใช้แล้วก็หมดไปเรื่อยๆเนาะ ก็เลยไม่เหลือพอที่จะไปซื้อของมาใหม่ มาขายให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูแต่ถึงจะเป็นของเก่าแต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ยังสวยอยู่เผื่อท่านใดชอบก็เข้ามาดูได้ค่ะแล้วก็ทักแม่กิ่งมาได้ที่ ไอดีไลน์ kt.2204 หรือ 0624614163 นะคะ ทักเข้ามาหาแม่กิ่งได้ แต่แม่กิ่งจะส่งให้ดูทางไลน์ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยนะคะว่า เป็นยังไง อ้อก่อนจะไปดูสินค้าเดี๋ยวไปดูบุญช่วยกันก่อนค่ะ ไปดูบุญช่วยกันก่อนกับเช้าวันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วเราค่อยไปดูสินค้านะคะ เป็นไงลูกฮะ เช้านี้เป็นไงครับบุญช่วยครับ อาจจะนอนเกือกกิ้งเหมือนเดิมแม่ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่เขา มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่แม่กิ่งบอกนะว่ารอบแรกจะเป็นของทองมากับสตูลออกมา แต่พอสายๆก็จะให้เขาออกมาเนี่ยค่ะกับลูกพี่เขาทองคูณ สำรวจกินก่อนละลูกสำรวจกินก่อนครับ อ้วนไอ้อ้วน เนี่ยค่ะ วันๆก็ชีวิตก็จะดูแลลูกแบบนี้ค่ะ แต่ละวันแต่ละวัน แม่กิ่งก็จะรู้ว่าคนไหนถูกกันไม่ถูกกันคนไหนอยู่ด้วยกันได้ก็จะสลับสับเปลี่ยนให้พวกเขาออกมารับ บรรยากาศ แบบนี้นะคะ มองลูกพี่ลูกมองลูกพี่ ลูกพี่สำรวจบ้านอยู่ลูก ออกมาทุกเช้าลูกพี่ต้องสำรวจบ้านก่อน เขามารับซื้อของเก่าอ่ะลูกแม่ขายดีไหมเนี่ย นะพ่อแม่ว่าไงคะ ขายเป็นของเก่าดีไหมเนี่ย ตู้ตาแบบเนี้ย บอกขายไม่ได้ครับ ผมอยากอยู่กับแม่ครับ ล้อเล่นนะคะ <laughs> ล้อเล่นพูดเล่น ขายไม่ลงค่ะขายไม่ลง ยิ่งอยู่ก็ยิ่งรักกันยิ่งผูกพันกันเนาะ ก็จะแบบนี้ค่ะ เอกเขนกสนุกสนานมากเลยใช่ไหม ฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเสื้อผ้าสวยๆกันต่อเลยนะคะ เรามีรอบอกให้แล้วก็ราคาให้พ่อแม่ดูแล้วสนใจตัวไหนก็ทักแม่กิ่งมาได้ที่ ID Line ค่ะ ID Line kt.2204 นะคะ หรือโทร 0624614163 ค่ะ ทักมาได้แล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยมาดูทาง LINE อีกที หรือว่าแคปมาให้แม่กิ่งดูก็ได้ค่ะ หรือจะสนใจตัวไหนสั่งจองไว้ก่อนได้ค่ะ บางท่านอาจจะไม่พร้อมก็สั่งจองไว้ก่อนได้ เนื้อผ้าใส่ดีใส่สบายทุกตัวค่ะ ผ้ายืดเราก็ เนื้อผ้ายืดไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ ใส่ดีใส่สบายค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ลายแมว ก็มีหลากหลาย ลายหลากหลายสีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าถุงค่ะ ผ้าถุง ก็มีหลากหลายลายเช่นกันค่ะ มีหลากหลายลายเช่นกัน สนใจลายไหนก็ทักมาได้นะคะ แล้วเราก็มาปิดท้ายที่น้ำมันนวดพิมพิลาค่ะ น้ำมันนวดแก้ปวด แก้เคล็ดขัดยอกค่ะ แล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยหรืออื่นๆอีกหลายอย่างที่สรรพคุณก็มีหลายอย่างค่ะ มีใช้แล้วเราก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ มีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางขวดเล็กแล้วก็ยาดมหอมฉุยค่ะ หอมดมและสดชื่น งั้นแค่นี้นะคะ